ถ่ายวิดีโอเรา
โอ้ยเห็ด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 โคตรพ่อโคตรแม่เห็ดโอ้
<laughs>
ยโอ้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 ย กินทั้งหมู่บ้านกินทั้งหมู่บ้าน โอ้ยจะแบกกลับไหวไหมเนี่ย ตายตายตายเมืองไทยมีไหมเนาะ อดอยากก็มาเด้อมากินอยู่เมืองนอกนี้ อยู่อเมริกา โควิดกิน เลยต้องเข้าป่า หากินแนวนี้วันนี้ เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะไปหาปลา ปลาก็เยอะ จะได้หวานแหไม่ได้ ถ้าหวานแหได้เดี๋ยวโคมเดียวกินทั้งตำบลบอก โอ้ตาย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 
ตัดไปละ
ตัดดอกโอ้ตัดดอกไหนก่อนดีเนาะ ตายจริงๆ
เลือกยากเลย
พี่เห็นนั่งคอยดูดิเดี๋ยวไปก่อนเดี๋ยวมีอีกก้อนนึงก็ตาย
หนึ่งสอง
เออยังอ่อนอยู่เลย
อีกสองก้อนนี้ เดี๋ยวจะเดินมาอีก
โอ้ยงามกระดอกกระเดี่ย ต้นหาต้นเหี้ยวอะไรมันเหรอ
เต็มแล้วมาเทใส่เป้นะ
ท่อนขา โอ้ เอาจากข้างล่างก่อนเถอะเว้ย เลือกไม่ถูกหรือเปล่าเนี่ย
ข้างหลังน่าจะอ่อนอยู่มั้งเนี่ย จะไปตัดเป็น
นั่นแหละ
ออกบ้างนอกเลยไปต้องตัดถึงโคนมันก็ได้
จะไม่ถึงโคนมันดิเอ้ยความ
เอ้ย เอาเข้าวิดีโอ
โอ้ยหนึ่งดอกเล็ก เบรกกลับไว้ไหมเนี่ยฮะ มาเด้อมาเด้อมาเด้อเก็บเห็ดเก็บเห็ด โอ้ย ตาย
ไม่ได้มอรัลไม่ได้อันนี้ไปก่อน
เขาเรียกเห็ดอะไรพี่ชีบอกเขาซะ
Pheasant's back เห็ดหลัง ไก่ป่า
โอ้โหเรียกไม่เป็นนี่นะ
ไก่
ไก่ป่าฝรั่ง
หลังไก่ปลาเห็ดหลังไก่ปลา
หลังไก่ป่าเหรอ
ไก่ป่าฝรั่ง
หลังไก่ป่าฝรั่งโอ้ตายตัดไม่เป็นตัดไม่ถูกเป็นเอาตาย
พี่ตัดอันนั้นนี่พี่อันนั้นพี่ตัดน่ะ
อันเล็กๆนะ เออถ่ายไปรูปเราถ่ายไปทางโน้นหน่อยนี่ ถ่ายให้เขาเห็นดิว่าได้มีที่เดียว
นี่
เออนี่ อ่อนอยู่เลย
อ่อนนั่นน่ะ ไม่แกไม่ต้องเอา ไม่ต้องใบให้มันหนัก
แข็งอ่ะ แข็งหมดแล้วอันนี้
มันต้องอาทิตย์ที่แล้วกำลังดีเนาะ อันนี้มันแข็งแหละแข็งไม่ต้องเอาเอาไว้ให้มัน
ดอกเดียว
ก่อน อันนั้นสวยเอาไว้ให้ไก่มันตัด <laughs> ไวๆค่ะ
โอ้อเล็กมันเยอะแยะ
พู
ไก่
ดเป็นเล่น
อเล็กก็มีนี่ ตัวจิ๋วมีเยอะแยะเอง
เลยอ่ะ
นี่
แล้วมันพูดเป็นเล่นตัดเลยไงบอก
ตัดเลย นั่นช็อกโกแลต
โอ้ยเห็ดแท้เห็ดว่ะ โอ้ยนี่อ่อนค่ะนี่อ่อน
นี่แมคโครนะนี่ก่อนเล็ก
โอ้นี่ยังอ่อน ไหนอ่ะ อันนี้ยังอ่อนเลยพี่จานไปเลยโอ้ยเห็ดอะไรเนี่ยกินทั้งหมู่บ้านเห็นไหมดอกเดียวเนี่ยนะ เหรอนี่นี่อีก นี่อีกนี่อีกดู นั่นอีกแกเราไม่ต้องเอา นี่ นี่อีก นี่อีก
ดอกเล็กนี่อ่อนเล็ก
กินทั้งตำบล กินทั้ง หมู่บ้านโลสเมา <laughs> กินทั้งหมู่บ้านเลย เฉือนออกเอาเฉือนลง เสร็จได้ยัง
โอ้ มันไม่พอแล้วมั้ง
อันนู้นยิ่งสวยอันนู้นดอกจานเพลยไก่
เหรอ
โอ้ยมีหลายต้นกินทั้งหมู่บ้านก็ไม่หมด กินทั้งอำเภอ <laughs> กินทั้งอำเภอ
โอ้ยนวดกินทั้งอำเภอ ไหวไหมเนี่ยเต็มถุงแล้วเนี่ยสองดอก ตาย เหลือกี่ดอก1 2 3 4 5โอ้ตาย 6
พอแล้วนะ ไปส่งไปให้เตย